ขอกินด้วยได้ไหม ขอกินแหม่มแม่มด้วยได้ไหมคะโอ้ยล่ะ แม่ขอถ่ายหน่อยนอนลงเร็ว เนี่ยถ้าเราถ่ายรูปแล้วก็ วิ่งหนีลูกวิ่งหนีแล้วน่ะ ให้แม่ขอถ่ายหน่อยไม่ได้ไง อืม อืมแม่ขอถ่ายหน่อยค่ะ ไปวิ่งเข้าไปหามาม่าเด้อ นอนลงแม่นอนลงให้หนูกินแม่แม่หน่อยค่ะ อืม กัดหางกันเอาหยอกหางกันเอาอดตุ่ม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  อืมแม่นอนลงเลยอุ้ยแม่หนีเลยเห็นไหม แม่ไม่ให้กินแม่แม่เลย เพื่อนไปไหนหมดน้อ เพื่อนไปไหนหมดเอ่ย ไอตัวเล็กตัวน้อยไปไหนกันหมดน้อ เขาจะไปแอบนอนในห้องนอนแม่นะ เอ้จะเอาน้องไปไหนอะลูกจะเอาลูกไปไหน จะเอาไปเข้ากรงจะไปเข้าเบาะที่นอนนะนะ จะเอาไปไหนจะเอาไปไหน โอ้เขาจะเอาเข้าไปในนั้นเออเอาเข้าไปเอาไปเอาเข้าไปกกเด้อ อืมไม่ได้ล็อกหรอกประตูนะไม่ได้ล็อกเข้าไปเลย กรงนั้นไม่ได้ล็อกนะเปิดอิสระเสรีแค่ทำเป็นที่นอนให้เขา เป็นครอบครัวครอบครัวไป อืม แต่ตัวเทาล่ะตัวเทา ส่วนมากเด็กๆเขาจะมีแต่ขนเทานะจะเป็นขนเทาๆนี่เยอะมาก เขาเรียกแมวอะไรนะท่านผู้ชมเขาชื่ออะไรนะ เคยจำได้ว่ามีคนมาเม้นว่าคอมเมนต์ว่าไอ้เขาคือแมวสีสวาทใช่หรือเปล่า เราก็ไม่รู้จักหรอกแมวอะไรเนี่ย อืม รู้แต่ว่าเขาน่ารักแน่ แน่ รู้แต่ว่าแมวน่ารัก ไม่รู้ชื่ออะไร ไม่รู้ว่าเขาเป็นพันธุ์ไหนแต่รู้ว่าน่ารักก็พอแล้วมั้ง รู้แต่ว่าลูกแม่น่ารักทุกตัวเลยค่ะ เอ้าตรงนั้นก็มีเหรอ อันนั้นคุณน้ามั้งหนังคุณน้านอนอยู่นะคุณน้าใหญ่ อันนี้รุ่นหลานแล้วเนี่ยรุ่นจิ๋วจิ๋วแล้วเนี่ยรุ่นหลานแล้ว อืมเล่นฟุตบอลไหมลูกเล่นบอลไหม เดี๋ยวแม่เอานี้ให้อ่ะ อ่ะนี่เอาเข้าไปในนี่ เข้าไปเอาตัว เข้าไปในอุโมงค์หนึ่งเถอะ เข้าไปแล้วจะไปไหม เจะไปในอุโมงค์หนึ่งเร็วๆ ไป ไม่ท่อหันษานะเออนั่นแหละ แม่แม่หนูมาแล้วนะแม่แม่ตัวจริงมาอันนั้นแม่ปลอมนะโดดนมเหี่ยวนะ โอ้โหมามามาแล้ว นี่แม่เขาของแท้แล้วนะแม่สีเทานะ แม่สีเทาแต่ออกลูกมาเป็นสีดำกับสีเทา สีเทาเยอะ สี สี สีดำก็เยอะ เอ้า เฮ้ย ใจเอ๋ลูกใจเอ๋ แมวน้อย หนูเป็นแมวจรค่ะ หนูเป็นแมวจรทั้งหมดเลย คุณแม่เก็บเข้าบ้านหมดเลยค่ะ ใช่ไหม เก็บทั้งปู่ย่าตายายมันเข้ามาหมดเลย น่ารักนะแมวดำ แมวดำนำโชคไหมลูก แมวดำ แมวดำนำโชค นำความสุขมาให้ใช่ไหม แสนรู้นะแมวดำนะดูสิ หน้าน้อยเป็นลูกลิงเลย ไม่ใช่แมวหรอกมั้งนี่ ลิงไหม น่าจะเป็นลิงอะ <laughs> น่าจะเป็นลิงใช่ไหมลูก ปากจูจูอ่ะ ตากลมๆ ปากจูจู ผิวดำๆ ขนดำๆเนี่ย น่ารักนะเหมือนตุ๊กตาน่ะพี่น้อง ตุ๊กตาดิ้นได้ ตุ๊กตาเคลื่อนไหวได้ นี่แหละก็จะส่องแมว เช้าเย็นก็จะส่องกันอยู่อย่างนี้แหละ ด้วยรักและปลาทู ด้วยรักและเอ็นดู เอ้า อะไรแม่เล่นได้จนไหม แม่เล่นได้จนไหมจ๊ะ แม่จอเล่นได้จนไหม แม่จอเล่นได้จนสิ มือแม่กระดำปันหมา มันไม่ออกนะพี่น้องบายว่านัดก็ไม่ออกสักที มีวิธีล้างมันไหมล้างมือดำ แอลกอฮอล์หรือเปล่าเนาะยังไม่ลองแอลกอฮอล์นะ แต่ว่ามะนาวลองแล้วไม่ออก ซันไลท์ไม่ออก สบู่ไม่ออก เกลือไม่ออก เดี๋ยวต้องลอง อืม เอ้า ลองแอลกอฮอล์ดูก่อน น้ำส้มสายชูก็ไม่ออก มันดำจัดเลย เหมือนจับน้ำยาย้อมผมน่ะ ดำสนิทเลย มือไม่ออก นี่ดูน้องเล่น อืม โอ้ยเหงาเว้ย แม่เหงาอ่ะ ไปเรียกเพื่อนมาสิ เหงาจังเลย เหงาจังเลย เพื่อนไปไหนหมดวะ ไปเรียกเข้ามาเลย สงสัยไปนอนอยู่ข้างล่างกัน เดี๋ยวก็ขึ้นมา ดึกๆก็วิ่งกันขึ้นมากล้าวเต็มพื้นนี่แหละ เดี๋ยวก็พากันมา เดี๋ยวก็พากันมา เดี๋ยวเราส่องตรงนี้จิ ฮัลโหล ฮัลโหล จำยายจังคะ ฮัลโหล ตะเปาะตะแปะอยู่นี่ อืม ตะเปาะตะแปะ อีตัวสีขาวขาวนอน นอนพักเหรอตัวขาวๆให้มามีดูสิ มีแต่ของเด็กเล่นเต็มเอ้ย อุ้ยนอนนี่เด็กคนนี้นอน อุ้ยสองตัวนี่หยอกกัน ดำคู่นี่หยอกกันผู้หญิงหรือผู้ชายเอ่ย ให้มามีดูสิ เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายกันเนี่ย เด็กน้อยเด็กน้อยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ <coughs> เพื่อนแฟนเขาก็อยากได้ แต่เขาอยากได้เป็นทัชชิโดนะ ที่ที่เขาเรียกแมวอะไรที่ที่ใส่ถุงเท้าน่ะ เรามีหลายตัวอยู่ที่ใส่ถุงเท้าขาวๆน่ะนะเหมือนแมวใส่ถุงเท้าน่ะตรงข้อเท้าเขาสีขาวๆไอ้เราก็ชอบซะด้วยสิ อืม นี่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 แบบนี้น่ะ แบบตัวนี้เลยนี่นี่แมวใส่ถุงเท้านี่เนี่ยคนจะชอบนี่ นี่ เขาอยากได้สีนี้เพื่อนเขาเขาขอ อืม อืม อ๋อ ดึงดึดดึงดึงดึงดึดดึง แล้วคงจะมีความสุขตามประสาเขาเนาะ เด็ก เด็กเล่นกัน แม่ก็อยากดูหนูเล่นกันแม่ถ่ายรูปหน่อยนะ